คนเป็นเบาหวานห้ามกินผลไม้จริงหรือไม่ หลายคนเชื่อว่าผลไม้คือแหล่งน้ำตาลที่ต้องหลีกให้ไกล แต่เชื่อไหมว่าความเข้าใจนี้เองคือสิ่งที่ทำให้การควบคุมน้ำตาลล้มเหลว คนจำนวนมากพยายามงดผลไม้ทุกชนิด กินแต่ของคาว กินข้าวกล้องกับเนื้อสัตว์ แล้วสุดท้ายค่าน้ำตาลก็ยังพุ่งขึ้นเหมือนเดิม นั่นเพราะร่างกายของเราขาดใยอาหาร วิตามิน และสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่เฉพาะในผลไม้ เมื่อขาดสิ่งเหล่านี้ ร่างกายจะเกิดการอักเสบ ระบบอินซูลินทำงานแย่ลง และน้ำตาลในเลือดกลับแกว่งมากกว่าเดิม ในความจริงไม่ใช่ผลไม้ทุกชนิดจะเป็นอันตรายกับเบาหวาน บางชนิดกลับช่วยลด เอช บี เอ วัน ซี ได้อย่างน่าทึ่ง วันนี้เราจะเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ในครัวธรรมชาติ ผลไม้ สิบ ชนิดที่คนเป็นเบาหวานควรกิน และผลไม้อีก ห้า ชนิดที่ควรหลีกให้ไกลที่สุด อย่าเพิ่งตัดสินจนกว่าจะดูจบ เพราะสิ่งที่คุณเคยเชื่อเกี่ยวกับผลไม้ อาจกำลังผิดตั้งแต่ต้น
หลายคนที่เพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวาน มักเริ่มต้นด้วยการตัดผลไม้ออกจากชีวิตทันที เหมือนผลไม้ทุกลูก คือระเบิดน้ำตาล แต่ความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นมาก เพราะร่างกายของเราต้องการใยอาหาร วิตามิน และสารต้านอนุมูลอิสระจากผลไม้ เพื่อให้ระบบอินซูลินทำงานได้ดี การงดผลไม้ทั้งหมด ไม่เพียงไม่ช่วยให้น้ำตาลลดลง แต่ยังทำให้ร่างกายขาดสิ่งจำเป็นที่ช่วยรักษาสมดุล
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่คนเป็นเบาหวานควรเข้าใจคือคำว่าดัชนีน้ำตาล หรือที่เรียกว่า จี ไอ และค่าภาระน้ำตาล หรือ จี แอล ดัชนีน้ำตาลคือค่าที่บอกว่าหลังจากเรากินอาหารแล้ว น้ำตาลในเลือดจะขึ้นเร็วแค่ไหน แต่ค่าภาระน้ำตาลจะรวมถึงปริมาณคาร์โบไฮเดรตในอาหารด้วย ตัวอย่างเช่น ผลไม้บางชนิดมีค่าดัชนีน้ำตาลสูง แต่ปริมาณคาร์โบไฮเดรตน้อย รวมกันแล้วค่าภาระน้ำตาลก็ยังต่ำ ในผลไม้ยังมีใยอาหารละลายน้ำที่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด และยังช่วยให้แบคทีเรียดีในลำไส้ทำงานได้ดีขึ้น สิ่งเหล่านี้ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งเป็นหัวใจของปัญหาเบาหวานชนิดที่สอง
แล้วทำไมหลายคนยังคิดว่าผลไม้คือของต้องห้าม คำตอบคือ เพราะเขาเห็นแค่ว่ามันหวาน แต่ไม่เคยรู้ว่าความหวานจากธรรมชาตินั้นต่างจากน้ำตาลขัดขาวในขนมและเครื่องดื่มแค่ไหน ในผลไม้จะมีน้ำ มีใยอาหาร มีสารพฤกษเคมีที่ช่วยควบคุมการดูดซึมน้ำตาล ไม่ได้เข้าสู่เลือดรวดเร็วเหมือนน้ำตาลทรายเลย
นอกจากนี้ผลไม้ยังช่วยให้ลดความอยากของหวานได้ เพราะเมื่อร่างกายขาดวิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระ มันจะส่งสัญญาณให้เราอยากของหวานมากขึ้น การกินผลไม้ในปริมาณพอเหมาะจึงช่วยตัดวงจรนี้ได้ ผลไม้บางชนิดยังช่วยลด เอช บี เอ วัน ซี ซึ่งเป็นค่าที่บอกระดับน้ำตาลเฉลี่ยในเลือดได้จริง
สรุปคือ คนเป็นเบาหวานไม่จำเป็นต้องกลัวผลไม้ แต่ต้องรู้จักเลือกและเข้าใจหลักการของร่างกายตัวเองให้ดี ต่อจากนี้เราจะไปดูว่าผลไม้ชนิดไหนคือเพื่อนที่แท้จริงของผู้ป่วยเบาหวาน
คุณรู้ไหมว่าแค่เพิ่มใยอาหารจากผลไม้ไม่กี่ชนิด น้ำตาลในเลือดของคุณก็สามารถนิ่งขึ้นได้อย่างน่าทึ่ง นี่คือเหตุผลที่ลูกแพรและสตรอเบอรี่ถูกเรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทของผู้ป่วยเบาหวาน ทั้งสองชนิดมีน้ำตาลต่ำแต่ใยอาหารสูงมาก โดยเฉพาะสตรอเบอรี่ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเข้มข้น สีแดงสดของมันไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่คือเกราะป้องกันการอักเสบภายในร่างกาย
ลูกแพรมีใยอาหารละลายน้ำที่ชื่อว่าเพคติน ซึ่งช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่เลือด และทำให้ระดับน้ำตาลหลังอาหารไม่พุ่งสูงเกินไป นอกจากนี้ยังมีโพแทสเซียม ช่วยควบคุมความดันและไขมันในเลือด ส่วนสตรอเบอรี่ถึงจะหวาน แต่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำมาก ใยอาหารและสารโพลีฟีนอลในสตรอเบอรี่ช่วยให้ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้น
หลายคนเข้าใจผิด คิดว่ากินสตรอเบอรี่ได้ แปลว่ากินแยมสตรอเบอรี่ก็ได้ นั่นคือความเข้าใจที่พลาดที่สุด เพราะทันทีที่คุณนำผลไม้ไปต้มจนกลายเป็นแยม ใยอาหารที่มีประโยชน์จะถูกทำลาย เหลือแต่ฟรุกโตสเข้มข้นที่เข้าสู่ตับโดยตรง และกระตุ้นให้ร่างกายดื้อต่ออินซูลินมากขึ้น หากอยากได้ประโยชน์จากผลไม้จริงๆ ต้องกินแบบสด หรือแช่เย็นไม่เติมน้ำตาล
สำหรับปริมาณที่เหมาะสม คนเป็นเบาหวานควรกินลูกแพรประมาณครึ่งลูกเล็กต่อมื้อ หรือสตรอเบอรี่หนึ่งถ้วยเล็กก็เพียงพอ และควรกินหลังอาหารหลักทันที เพื่อให้ใยอาหารทำงานร่วมกับคาร์โบไฮเดรตจากข้าว ช่วยชะลอการดูดซึม และทำให้ระดับน้ำตาลไม่ขึ้นสูง การจับคู่แบบนี้จะปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากกว่าการกินผลไม้เปล่าๆตอนท้องว่าง
ผลไม้สองชนิดนี้ไม่เพียงช่วยให้น้ำตาลนิ่ง แต่ยังทำให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น ลดความอยากของหวานระหว่างวันได้ดี ถ้าคุณยังไม่เคยลอง ลองกินลูกแพรครึ่งลูก หรือสตรอเบอรี่สักถ้วยหลังอาหารกลางวัน แล้วสังเกตดูว่าระดับน้ำตาลของคุณเปลี่ยนไปอย่างไร และเมื่อพูดถึงสารต้านอนุมูลอิสระ สีแดงและม่วงในผลไม้บางชนิด มีพลังยิ่งกว่านี้อีก เรากำลังจะเข้าสู่กลุ่มผลไม้ที่ต่อสู้การอักเสบได้เหมือนยา แต่เป็นยาที่ธรรมชาติสร้างไว้ให้ โดยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีใดๆ
สีแดงและม่วงในผลไม้ ไม่ใช่แค่สีที่สวยตา แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังการต้านการอักเสบจากธรรมชาติ ผลไม้ในกลุ่มนี้มีพลังพิเศษที่ช่วยปกป้องหลอดเลือด ปรับสมดุลน้ำตาล และลดการเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย หนึ่งในนั้นคือมะเหมี่ยวสดและเชอรี่ ผลไม้สองชนิดที่ดูธรรมดา แต่เต็มไปด้วยสารแอนโทไซยานิน ที่มีคุณค่าทางยามหาศาล
สารแอนโทไซยานิน คือสารพฤกษเคมี ที่ให้สีแดงม่วงในผลไม้ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ และช่วยให้ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้น นอกจากนี้ในเชอรี่ยังมีโพลีฟีนอลที่ช่วยลดการเกิดออกซิเดชันในเซลล์ ซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคหลอดเลือดและหัวใจ ผลไม้สองชนิดนี้จึงช่วยชะลอภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานในระยะยาวได้ดีมาก
มะเหมี่ยวสด หนึ่งถึงสอง ผลต่อวัน ก็เพียงพอสำหรับการได้รับสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายต้องการ ส่วนเชอรี่แม้จะหายากในบางพื้นที่ แต่ถ้าได้ลองจะรู้ว่ารสเปรี้ยวอมหวานของมัน ช่วยลดความอยากของหวานได้ดีเหลือเชื่อ หลายคนที่ลองแทนขนมตอนบ่ายด้วยเชอรี่ไม่กี่ลูก พบว่าน้ำตาลในเลือดยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ และไม่รู้สึกหิวเร็วเหมือนเดิม
แต่ต้องระวังผลไม้แห้งหรือแยมผลไม้ เพราะเมื่อผลไม้เหล่านี้ถูกทำให้แห้ง หรือถูกต้มจนข้น ใยอาหารจะหายไป และน้ำตาลจะเข้มข้นขึ้นหลายเท่า โดยเฉพาะเชอรี่แห้ง ซึ่งมักจะถูกเคลือบน้ำตาล คนเป็นเบาหวานควรเลือกแบบสดหรือแช่เย็นไว้กินสดเท่านั้น เพื่อคุมคุณค่าทางสารอาหาร และหลีกเลี่ยงน้ำตาลส่วนเกิน
สีแดงม่วงของผลไม้ไม่เพียงแค่สวย แต่มันคือคำเตือนว่า ในนั้นมีสารที่ช่วยชีวิตเราได้ทุกวัน ถ้าเรากินให้ถูกปริมาณ และเลือกแบบธรรมชาติ มะเหมี่ยวสดหรือเชอรี่ไม่เพียงช่วยให้น้ำตาลนิ่ง แต่ยังทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น และผิวพรรณสดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และเมื่อพูดถึงผลไม้ที่ช่วยเรื่องระบบทางเดินอาหาร เราจะพบว่าบางชนิดไม่ได้แค่คุมระดับน้ำตาล แต่ยังช่วยให้ลำไส้ทำงานดีขึ้น ซึ่งลำไส้นี่แหละ คือฐานสำคัญของสุขภาพเบาหวานที่หลายคนมองข้าม เคยไหมที่พอควบคุมน้ำตาลดีแล้ว แต่ท้องกลับอืด แน่น หรือขับถ่ายไม่ปกติ หลายคนไม่รู้เลยว่าลำไส้ที่ไม่แข็งแรง คือต้นเหตุของน้ำตาลในเลือดที่ไม่เสถียร เพราะจุลินทรีย์ดีในลำไส้มีบทบาทสำคัญในการตอบสนองต่ออินซูลิน ถ้าลำไส้เสีย สมดุลน้ำตาลก็จะเสียตามไปด้วย นี่คือเหตุผลที่ผลไม้ที่มีเพคตินอย่างเสาวรสและฝรั่ง ถึงได้ถูกยกให้เป็นตัวช่วยอันดับต้นๆสำหรับคนเป็นเบาหวาน
เพคติน เป็นใยอาหารละลายน้ำชนิดหนึ่ง ที่มีคุณสมบัติพิเศษคือ ดูดน้ำและสร้างเจลในลำไส้ ทำให้การดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดช้าลง จึงช่วยป้องกันระดับน้ำตาลหลังอาหารพุ่งสูง นอกจากนี้ เพคตินยังเป็นอาหารของจุลินทรีย์ดี ช่วยลดการอักเสบในระบบทางเดินอาหาร และเสริมภูมิคุ้มกันโดยรวม เสาวรสมีเพคตินสูงมาก โดยเฉพาะในเมล็ดและเนื้อ ส่วนฝรั่งมีทั้งเพคตินและวิตามินซีที่ช่วยเสริมหลอดเลือดให้แข็งแรง
หลายคนชอบกินน้ำเสาวรสแบบกรองเอาแต่เนื้อเหลวๆ แต่รู้ไหมว่าการกรองแบบนั้นเท่ากับทิ้งส่วนที่ดีที่สุดไป นั่นคือเมล็ดและเยื่อใยที่ช่วยชะลอน้ำตาลในเลือด ถ้าอยากได้ประโยชน์จริง ควรกินทั้งเนื้อและเมล็ด หรือปั่นรวมกันโดยไม่เติมน้ำตาล ส่วนฝรั่งกินแค่ครึ่งลูกเล็กต่อมื้อก็พอ และควรกินหลังอาหารเพื่อให้ใยอาหารช่วยทำงานร่วมกับคาร์โบไฮเดรตในมื้ออาหาร
ฝรั่งยังมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ที่ช่วยลดการอักเสบ และช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีขึ้น แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ ถ้ากินมากเกินไป ใยอาหารที่มากเกินไปอาจทำให้ท้องอืดหรือท้องผูก โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ดื่มน้ำน้อย ควรดื่มน้ำตามหนึ่งแก้วหลังจากกินฝรั่งเสมอ เพื่อช่วยให้ระบบทางเดินอาหารทำงานอย่างราบรื่น
ผลไม้สองชนิดนี้อาจดูธรรมดา แต่เมื่อกินถูกเวลาและถูกปริมาณ มันคือเครื่องมือที่ช่วยปรับระบบภายในให้ทำงานอย่างสมดุล เสาวรสหนึ่งผลกับฝรั่งครึ่งลูกต่อวัน ก็เพียงพอสำหรับการดูแลลำไส้ และระดับน้ำตาลในเลือดให้เดินคู่กันไปอย่างสงบ และเมื่อพูดถึงการควบคุมน้ำตาล หลายคนอาจไม่รู้ว่าความสมดุลไม่ได้มาจากใยอาหารเท่านั้น แต่ยังมาจากไขมันชนิดดี ที่ช่วยให้ร่างกายใช้พลังงานได้ยาวนานขึ้น ต่อไปเราจะไปดูผลไม้ที่อุดมไปด้วยไขมันดี ซึ่งเป็นตัวจริงของการทำให้น้ำตาลนิ่งอย่างยาวนาน
หลายคนพอได้ยินคำว่าไขมันก็รู้สึกกลัวทันที กลัวอ้วน กลัวน้ำตาลขึ้น ทั้งที่จริงแล้วไขมันบางชนิดคือสิ่งที่ร่างกายต้องการ โดยเฉพาะไขมันดีจากผลไม้ธรรมชาติ อย่างอะโวคาโดและมะพร้าว ไขมันดีเหล่านี้ไม่เพียงไม่ทำให้ระดับน้ำตาลพุ่ง แต่ยังช่วยให้ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้นอีกด้วย
อะโวคาโดเป็นแหล่งของไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว หรือที่เรียกว่า Mono Unsaturated Fat ไขมันชนิดนี้ช่วยลดการอักเสบภายในร่างกาย ลดไขมันเลวในเลือด และเพิ่มไขมันดีที่ช่วยปกป้องหัวใจ เมื่อร่างกายลดการอักเสบ ระบบอินซูลินก็ทำงานได้ราบรื่นขึ้น ส่งผลให้ระดับน้ำตาลนิ่ง และลดภาวะแทรกซ้อนของเบาหวาน ส่วนมะพร้าว อุดมไปด้วยไขมันชนิดสายกลาง หรือ เอ็ม ซี ที ซึ่งร่างกายสามารถเผาผลาญเป็นพลังงานได้ทันที โดยไม่ทำให้ระดับน้ำตาลสูงขึ้น
หลายคนที่กินอะโวคาโดประจำจะรู้ว่า ความมันของมันช่วยให้อิ่มนาน และลดความอยากของหวานได้ดีเยี่ยม บางคนปั่นเป็นสมูทตี้ บางคนบดกินกับไข่ต้มหรือสลัด แต่สิ่งสำคัญคืออย่าเติมน้ำตาลหรือนมข้น เพราะนั่นจะกลายเป็นกับดักน้ำตาลโดยไม่รู้ตัว ส่วนมะพร้าวสามารถกินได้ทั้งเนื้อและน้ำ แต่ควรเป็นแบบธรรมชาติ ไม่ใส่น้ำเชื่อม หลีกเลี่ยงน้ำมะพร้าวบรรจุขวดที่มักมีน้ำตาลเพิ่ม
สำหรับปริมาณที่เหมาะสม คนเป็นเบาหวานควรกินอะโวคาโดวันละประมาณครึ่งลูก หรือมะพร้าวขูด สองถึงสาม ชิ้นเล็กๆ ก็เพียงพอแล้ว ไม่ควรกินมากเกิน เพราะถึงจะเป็นไขมันดี แต่ให้พลังงานสูง หากกินเกินความต้องการของร่างกาย จะทำให้ควบคุมน้ำหนักยาก ซึ่งส่งผลต่อระดับน้ำตาลทางอ้อม
อะโวคาโดและมะพร้าวคือของขวัญจากธรรมชาติ ที่ให้พลังงานแบบไม่ทำร้ายระบบน้ำตาลในเลือด ถ้าคุณเคยลองกินผลไม้สองชนิดนี้ในมื้อเช้า แล้วรู้สึกอิ่มนานกว่าปกติ แปลว่าร่างกายของคุณกำลังตอบสนองได้ดีต่อไขมันดีแบบธรรมชาติ ลองแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ ว่าอะโวคาโดหรือมะพร้าวทำให้คุณอิ่มนานกว่ากัน และเมื่อพูดถึงผลไม้เขตร้อน หลายคนอาจคิดว่าพวกมันหวานและต้องห้ามทั้งหมด แต่จริงๆ แล้วบางชนิดกลับให้ประโยชน์มากกว่าที่คิด ถ้าเลือกและกินอย่างถูกวิธี ในส่วนถัดไป เราจะไปดูผลไม้เขตร้อนที่กินได้ถ้ารู้จังหวะ และผลไม้ที่กินผิดแล้ว น้ำตาลอาจพุ่งขึ้นโดยไม่รู้ตัว
ในโลกของผลไม้เขตร้อน บางชนิดมีภาพจำว่าอันตราย เพราะมีรสหวานจัด แต่ในความจริงบางอย่างกลับตรงกันข้าม ผลไม้บางชนิดแม้จะมีไขมันหรือรสเข้ม แต่กลับช่วยให้น้ำตาลนิ่งได้ดีกว่าที่คิด หนึ่งในนั้นคืออาซาอิ ผลไม้ม่วงเข้มจากป่าแอมะซอน ที่หลายคนรู้จักในรูปแบบของของหวานราคาแพงในร้านสุขภาพ และอีกชนิดคือมะนาว ผลไม้เปรี้ยวที่ใครๆก็มีในครัว แต่ไม่ค่อยมีใครรู้ว่ามันช่วยคุมน้ำตาลได้ด้วย
อาซาอิในธรรมชาติมีสารแอนโทไซยานินสูงมาก และยังอุดมด้วยไฟเบอร์และไขมันดี แต่เมื่อมันถูกทำให้เป็นสมูทตี้ในร้านทั่วไป มักจะถูกผสมกับน้ำเชื่อมหรือไซรัปจากกัวรานา ทำให้ปริมาณน้ำตาลสูงขึ้นหลายเท่า คนเป็นเบาหวานจึงควรเลือกอาซาอิแบบบริสุทธิ์ไม่ผสมน้ำตาล และถ้าปั่นกินเอง ควรใส่เพียงนมจืดหรือโยเกิร์ตไม่หวาน เพื่อรักษาคุณธรรมทางโภชนาการ
ส่วนมะนาวนั้นอาจดูเรียบง่าย แต่มีพลังมากกว่าที่คิด เพราะมะนาวมีวิตามินซีสูง และแทบไม่มีน้ำตาล มันช่วยเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็ก และลดการอักเสบในหลอดเลือด บางคนดื่มน้ำมะนาวผสมเกลือเล็กน้อยหลังอาหาร ก็รู้สึกสดชื่น และช่วยย่อยได้ดี แต่สิ่งที่สำคัญคือ อย่าเติมน้ำตาลหรือไซรัป เพราะนั่นจะทำลายประโยชน์ของมะนาวในทันที
คนเป็นเบาหวานสามารถใช้มะนาวได้ในหลายรูปแบบ เช่น บีบใส่อาหารแทนน้ำส้มสายชู หรือผสมในน้ำอุ่นตอนเช้า เพื่อกระตุ้นระบบย่อยอาหาร แต่ไม่ควรดื่มน้ำมะนาวเปล่าตอนท้องว่างบ่อยเกินไป เพราะกรดอาจระคายกระเพาะได้ การใช้มะนาวให้พอดี จะช่วยให้น้ำตาลนิ่ง และระบบย่อยสมดุล โดยไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมใด ๆ
ผลไม้เขตร้อนสองชนิดนี้ แสดงให้เห็นว่าความจริงของอาหารไม่ได้อยู่ที่รสชาติ แต่ขึ้นอยู่กับวิธีที่เรากิน ถ้าเลือกถูกวิธี สิ่งที่เคยถูกมองว่าอันตราย อาจกลายเป็นเพื่อนที่ดีของร่างกายได้ แต่ไม่ใช่ผลไม้ทุกชนิดจะเป็นมิตรต่อเบาหวาน เพราะยังมีบางชนิดที่เมื่อกินในปริมาณมาก จะทำให้ฟรุกโตสในเลือดพุ่งสูง และกระตุ้นการดื้อต่ออินซูลิน ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไปดู ห้า ผลไม้ที่ควรหลีกเลี่ยงมากที่สุด ผลไม้ที่แม้จะดูธรรมดา แต่ซ่อนพลังทำลายไว้ในทุกคำ มีผลไม้บางชนิดที่แม้จะอร่อย แต่แฝงพลังน้ำตาลไว้เกินกว่าที่ร่างกายของคนเป็นเบาหวานจะรับได้ ถ้ากินโดยไม่ระวัง ระดับน้ำตาลจะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว และทำให้ร่างกายดื้อต่ออินซูลินมากขึ้น แต่ไม่จำเป็นต้องกลัวหรือห้ามกินตลอดชีวิต เพียงแค่ต้องเข้าใจว่าผลไม้เหล่านี้ควรกินอย่างไรและเมื่อไหร่
เริ่มจากองุ่น ผลไม้ที่ดูใส ๆ แต่ซ่อนความเข้มข้นของฟรุกโทสไว้มากกว่าที่คิด องุ่นโดยเฉพาะพันธุ์ที่หวานจัด มีฟรุกโทสสูง และเมื่อกินเป็นน้ำองุ่นหรือกินทั้งพวงโดยไม่มีใยอาหารอื่นช่วยชะลอการดูดซึม น้ำตาลจะเข้าสู่กระแสเลือดในเวลาไม่กี่นาที วิธีที่ปลอดภัยคือกินเพียง ห้าถึงแปด ลูก และควรกินพร้อมโปรตีนหรือไขมันดี เช่น ถั่วหรือชีสเล็กน้อย จะช่วยให้ระดับน้ำตาลขึ้นช้ากว่าเดิม
ต่อมาคือมะม่วงสุก ผลไม้ที่อร่อยจนหลายคนหยุดไม่ได้ โดยเฉพาะในฤดูร้อนที่มะม่วงหอมหวานจนละลายในปาก แต่มะม่วงสุกมีค่าน้ำตาลสูงมาก ถ้าอยากกินจริงๆ ให้เลือกมะม่วงดิบ หรือมะม่วงห่ามแทน เพราะมีใยอาหารมากกว่า และน้ำตาลน้อยกว่า และกินเพียง สามถึงสี่ ชิ้นเล็กๆ หลังอาหารก็พอ
กล้วยสุกก็เป็นอีกชนิดที่ต้องระวัง เพราะเมื่อกล้วยสุกจัด แป้งในกล้วยจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแทบทั้งหมดทำให้เกิดภาระน้ำตาลสูง แต่กล้วยห่ามหรือกล้วยดิบกลับตรงข้าม เพราะยังมีแป้งที่ร่างกายย่อยยาก เรียกว่า resistant starch ซึ่งช่วยให้จุลินทรีย์ดีในลำไส้เติบโต และควบคุมน้ำตาลได้ดีขึ้น ถ้าอยากกินกล้วยให้เลือกแบบยังไม่สุกจัด หรือใช้กล้วยดิบทำเป็นชิปหรือแป้งกล้วยดิบแทนก็ได้
ลูกพลับเป็นผลไม้อีกชนิดที่มีน้ำตาลธรรมชาติสูงมากโดยเฉพาะเมื่อสุกเต็มที่ เนื้อจะนุ่มหวานจนแทบไม่ต้องเคี้ยว ซึ่งหมายถึงน้ำตาลพร้อมดูดซึมโดยทันที คนเป็นเบาหวานควรหลีกเลี่ยงการกินลูกพลับสุก และถ้าจะกิน ควรกินเพียงชิ้นเล็กๆ พร้อมกับอาหารอื่นที่มีใยอาหารเพื่อชะลอการดูดซึม
สุดท้ายคือแตงโม ผลไม้ที่หลายคนคิดว่าเบา เพราะส่วนใหญ่เป็นน้ำ แต่ในความจริง แตงโมมีดัชนีน้ำตาลสูงมาก ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นเร็ว แม้จะกินในปริมาณไม่มากก็ตาม เพราะแตงโมมีใยน้อย และน้ำตาลดูดซึมง่ายมาก ถ้าจำเป็นต้องกิน ให้เลือกแตงโมเพียงชิ้นเล็กๆ หลังอาหารหลัก และอย่ากินขณะท้องว่าง
ห้าผลไม้เหล่านี้ไม่ใช่ศัตรูถาวรของคนเป็นเบาหวาน เพียงแต่ต้องรู้จักเลือกเวลาและปริมาณที่พอดี กินเล็กน้อยหลังอาหารแทนของหวาน หรือกินคู่กับอาหารที่มีใยอาหารสูง ก็จะปลอดภัยมากขึ้น การเข้าใจร่างกายตัวเอง คือกุญแจสำคัญของการดูแลเบาหวาน ไม่มีสูตรตายตัวว่า ผลไม้ชนิดใดดีหรือแย่สำหรับทุกคน เพราะร่างกายแต่ละคนตอบสนองไม่เหมือนกัน ในส่วนต่อไปเราจะเรียนรู้วิธีง่ายๆในการค้นหาผลไม้ที่เข้ากับร่างกายของคุณที่สุด เพื่อให้การกินทุกคำเป็นการรักษาไม่ใช่การเสี่ยงภัย
ไม่มีผลไม้ชนิดใดในโลกที่ดีสำหรับทุกคน ร่างกายแต่ละคนตอบสนองต่างกัน บางคนกินแตงโมแล้วน้ำตาลพุ่ง แต่บางคนกินในปริมาณเท่ากัน กลับไม่ขยับเลย นั่นเพราะระบบย่อย อินซูลิน และกล้ามเนื้อของแต่ละคนมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน ดังนั้นทางออกที่ดีที่สุดไม่ใช่การห้ามทุกอย่าง แต่คือการรู้ว่าร่างกายของคุณตอบสนองอย่างไรต่อสิ่งที่กิน
วิธีที่ง่ายที่สุดในการค้นหาคำตอบคือการทดลองด้วยตัวเอง ลองเลือกผลไม้หนึ่งชนิดที่คุณอยากรู้ เช่น มะม่วงหรือฝรั่ง ก่อนกินให้วัดระดับน้ำตาลด้วยเครื่องตรวจ หลังจากนั้น สองชั่วโมงให้วัดอีกครั้ง ถ้าค่าขึ้นไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร แสดงว่าผลไม้นั้นปลอดภัยสำหรับคุณในปริมาณที่กิน แต่ถ้าขึ้นมากกว่านั้น ให้ลดปริมาณลงครึ่งหนึ่ง หรือเปลี่ยนชนิดผลไม้
การจดบันทึกผลลัพธ์ในสมุดเล่มเล็ก หรือโทรศัพท์มือถือ จะช่วยให้คุณเห็นภาพชัดยิ่งขึ้น ว่าผลไม้ชนิดใดเหมาะกับร่างกาย และผลไม้ชนิดใดควรเว้น การรู้ข้อมูลของตัวเองแบบนี้ มีค่ามากกว่าการเชื่อคำบอกต่อของใคร เพราะมันมาจากร่างกายของคุณเองจริง ๆ
การสังเกตอาการหลังการกินก็สำคัญเช่นกัน ถ้ารู้สึกง่วง เหนื่อย หรือหิวง่ายหลังจากกินผลไม้บางชนิด นั่นคือสัญญาณว่าน้ำตาลในเลือดของคุณอาจแกว่งเร็วเกินไป ซึ่งควรปรับลดหรือกินร่วมกับอาหารอื่นที่มีโปรตีนหรือไขมันดี เพื่อช่วยให้ร่างกายดูดซึมช้าลง และรักษาระดับน้ำตาลให้นิ่ง
อย่าลืมว่าการดูแลเบาหวานไม่ใช่แค่การงดของหวาน แต่มันคือการเข้าใจร่างกายตัวเองอย่างลึกซึ้ง ผลไม้คือเครื่องมือที่ดี ถ้าเราใช้ให้ถูก และเมื่อคุณรู้จักผลไม้ที่เข้ากับคุณได้จริง คุณจะไม่ต้องกลัวอีกต่อไปว่าของธรรมชาติจะทำร้ายสุขภาพ ในช่วงสุดท้ายนี้เราจะมาสรุปแนวทางทั้งหมด เพื่อให้คุณใช้เป็นคู่มือ
ถ้าคุณดูมาถึงตอนนี้ แปลว่าคุณคือคนที่กำลังตั้งใจจะดูแลตัวเองอย่างแท้จริง และนั่นคือก้าวสำคัญที่สุดของการต่อสู้กับเบาหวาน อย่าลืมว่าผลไม้ไม่ใช่ศัตรู มันคือของขวัญจากธรรมชาติที่ช่วยให้ร่างกายฟื้นสมดุลได้ เพียงแต่ต้องเลือกให้ถูกและกินให้พอดี
ลองเริ่มจากการเลือกผลไม้ที่คุณชอบในกลุ่มที่แนะนำ กินหลังอาหารหลักในปริมาณที่เหมาะสม และสังเกตระดับน้ำตาลของคุณไปพร้อมกัน ไม่ต้องรีบเปลี่ยนทุกอย่างในวันเดียว แต่ให้ค่อยๆปรับ ค่อยๆเรียนรู้จากร่างกายของคุณเอง การเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้เมื่อทำต่อเนื่อง จะสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืน
ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณมองผลไม้ในมุมใหม่ กดติดตามช่องนี้ไว้ แล้วแชร์ให้เพื่อน หรือคนในครอบครัวที่เป็นเบาหวานได้ดูด้วย เพราะบางทีสิ่งเล็กน้อยอย่างการเลือกผลไม้ให้ถูก อาจเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของใครบางคนได้ทั้งชีวิต และถ้าคุณมีผลไม้ที่กินแล้วน้ำตาลนิ่ง หรือมีเคล็ดลับเล็กๆ ในการดูแลตัวเอง อย่าลืมคอมเมนต์เล่าไว้ใต้คลิป เพราะเรื่องราวของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนที่กำลังต่อสู้กับโรคนี้เหมือนกัน ผลไม้ไม่ใช่ศัตรูของคนเป็นเบาหวาน แต่คือเพื่อนที่พร้อมจะช่วยให้คุณมีชีวิตที่เบาและสมดุลขึ้นทุกวัน ขอเพียงคุณเข้าใจจังหวะของร่างกาย และเลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเอง การกินไม่ใช่การห้าม แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับร่างกายอย่างอ่อนโยน จำไว้เสมอว่า การเข้าใจร่างกายของตัวเอง คือการรักษาที่ดีที่สุด ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร แค่ฟังเสียงจากภายใน แล้วใช้ชีวิตด้วยความรู้และความใส่ใจ กินถูกวิธีดีกว่ากินถูกห้าม